Jimcarrey ชื่อนี้ได้สร้างเรื่องเอาไว้ได้อย่างน่าปวดหัว จากผลงานเรื่อง Man on the Moon ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภาพยนตร์ชีวประวัติของแอนดี้คอฟแมนที่เป็นนักแสดงตลกชาวอเมริกันในช่วงยุค เจ็ดสิบ แอนดี้คอฟแมนขึ้นชื่อว่ามักจะทำตัวบ้าๆบอๆอยู่ตลอดเวลาขณะทำการแสดง จนทำให้คนดูอดคิดไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเรื่องจริงหรือแค่การแสดงกันแน่ เขาก็สวมบทบาทเป็นแอนดี้ได้อย่างแนบเนียนราวกับว่าแอนดี้ยังมีชีวิตอยู่ เขาได้ขอให้ทุกคนในกองถ่ายเรียกเขาว่าแอนดี้เท่านั้น ถ้าเรียกจิมเขาจะไม่หัน เฮ้ยจิม เฮ้ย จิม จิม แอนดี้ ครับผม ระหว่างอยู่กองถ่าย เขาก็ทำตัวยียวนกวนประสาททีมงานและนักแสดงอยู่ตลอดเวลา จนมันมาหนักข้อถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันในกองถ่าย ทีนี้ก็ลำบากก็ว้าวุ่นกันทั้งกองสิครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ Jimcarrey ที่อินกับบทมากๆ ได้มาเจอกับเจอรี่ลอเลอร์ที่เป็นนักมวยปล้ำครั้งหนึ่งในชีวิตจริง แอนดี้และลอเลอร์เคยมีประเด็นกัน จึงทำให้ Jimcarrey ถุยน้ำลายใส่หน้าลอเลอร์ จนเกิดการปะทะกันถึงขั้นต้องหาม Jimcarrey เข้าโรงพยาบาล ต่อมาเมื่อต้องเข้าฉากร่วมกันอีกครั้ง และลอเลอร์ต้องแสดงฉากจากเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงกับแอนดี้ เขาได้ตบหน้า Jimcarrey อย่างเต็มแรง เรียกได้ว่าทบต้นทบดอกเลยทีเดียว แดเนียล เดลูอิส สำหรับคนนี้ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นบิดาแห่ง Methodacting ขนาดแท้ ภาพยนตร์แทบทุกเรื่องที่เขาแสดงมักใช้วิธีนี้อยู่บ่อยครั้ง